วันนี้เราจะมาฟังเพลงของน้องอะไรนะ น้อง
อินค่ะ
น้องอิน น้องอินจะร้องเพลงนะครับ ให้กับเราฟัง อาจจะเป็นเพลงสั้นๆ อ่ะ เดี๋ยวลองฟังไกด์ดูก่อนนะครับ สำหรับบทเพลง มาฟังน้องอินร้องนิดนึง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอชิรยานะคะ อายุ 14 ปีค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงตาฮักหนอค่ะ เกิดมาเป็นคนผู้ฮ้าย บ่มีไผมาสนใจ ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ บ่มีผู้ใดมาจีบเลย เป็นคนธรรมดา พ่อแม่เฮ็ดนาเด้ออ้ายเอ้ย สิมาสิทธิ์ในบ่นอสิพาอ้ายนั้นไปไหว้พ่อกับอีแม่ จักสิเฮ็ดจังใด จังสิได้เจ้ามาควงแขน แนมเบิ่งหน้าเจ้าของ ปานว่าผักส้มแป้น จักผู้บ่าวทางใด เพิ่นสิเอาไปเป็นแฟน คือมาอุกคือมาอังคือมาสังคักแท้นอ และเจ้าของเป็นหยังคือผู้ฮ้าย หน้าตาจังซี่มีแฟนแล้วไป มีคนรู้ใจแล้วหรือยัง ไม่ได้มาหลอกมาลวงมาตั๋วให้อ้ายซังดอกนา จำได้แค่นี้แหละค่ะ มันจำท่อนไม่ค่อยได้ มันก็เลยร้องไปมั่ว
ดูจำได้แค่นี้แหละค่ะ
เอาไปพูดอีก
โอเค
มาไอ้ชาร้อง